แก้สมการ exponential ที่มีเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรทำอย่างไรมาดูกันนะครับ สมการนี้ทำยังไงดีครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจัดการดูก่อน เป้าหมายคือหา x นะครับ ดูก่อนว่าไอ้ไอ้ทศนิยมนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้ครับ คือ ยี่สิบห้า ตั้ง มันมีกี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เอาศูนย์ไป สี่ ศูนย์ อ่ะ ก็คือหารได้ หนึ่งหมื่น ตัดได้ไหม ได้ ยี่สิบห้า คูณ หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อะไรได้ ได้ร้อย ก็ ยี่สิบห้า สี่ อ่า ตอบ หนึ่ง ส่วน สี่ร้อย อ้าว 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 เอ่อ วิธีการทำยังไงดี ทำให้เป็นฐานนี้เนาะ อ๋อ นะ ไอ้สองกำลัง สอง x ก็คือสองกำลัง อะไรครับ สองกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลัง x ได้ไหม ได้ ซ้อนกันคือคูณกันได้ สอง x เหมือนเดิม คูณกับห้ากำลัง x อันนี้ก็กลายเป็นสี่ยกกำลัง x แล้ว อ่า มันมีกฎเลขยกกำลังข้อหนึ่งครับว่าถ้ามีเลขชี้กำลังเท่ากัน ให้จับฐานคูณกันได้เลย ก็เลยตอบ ยี่สิบ นะฮะ สี่ ห้า ยี่สิบ ยกกำลัง x ไป อ๋อ งั้นเราต้องทำให้เป็นฐานอะไรครับ ฐาน ยี่สิบ ครับ อันนี้ ยี่สิบ คูณกัน สองครั้งนะ ได้ สี่ร้อย นะครับ ก็เลยกลายเป็น หนึ่งส่วนยี่สิบ กำลังสองนะครับ อ่า เราก็ใช้กฎของเลขยกกำลังนะครับ ย้ายขึ้นไปข้างบนกลายเป็น ยี่สิบ กำลังติดลบสองนะครับนะ โอเคนะ ย้ายขึ้นไปติดลบนะฮะ ก็ตามสูตรนี้ครับ a กำลังลบ n ก็คือ หนึ่ง ส่วน a ยกกำลัง n ไปนะครับ โอเคนะ ถ้ามีเลขชี้กำลังย้ายขึ้นไปข้างบน เครื่องหมายตรงข้ามนะฮะ ดังนั้นฐานเท่ากันแล้วตัดฐานทิ้ง x เลยตอบลบสองไปนั่นเอง โอเค